สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมนะครับ tractor คนรถไถครับกะสวัสดีพี่น้องชาวรถไถทุกๆคนนะครับ หรือคนที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับกะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมื้อนี้ มื้อนี้สิพาทุกคน มาหาอยู่หากินนะมาเข้าทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ หลังจากที่บ่มีงานรถไถนะครับกะ ย่างหาหนู หน้าหนาวเนาะก็ต้องหาหนู กะมาพ้อหูหนูหูหนึ่งอะ เห็นแล้วผมผมสิบอกเลยว่าผมสิบ่ดักหูนี่เด้อ หูบ่ว่าเป็นอหย่างคือบ่ดักหูนี่เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง มันมีลูกหนูออกมา ตัวหนึ่ง โอ้เห็นแล้วน่าสงสาร ผมก็สิบ่ดักหูนี่เด้อ ถึงมีแม่ก็สิบ่ดักหรอกครับเดี๋ยวเอาหญ้าปกไว้ให้ บ่ให้นกให้หยังมันเข้ามากิน กะผมก็ดักไว้แล้วแหละ หาหมาย หมายเป็นปลาปลาอ้อยครับ เป็นปลาอ้อยก็ดักไว้แล้วแต่ ไปปักธงไว้ซื้อปักธงไว้แต่ยังบ่ทันได้ เอากลับ ใส่นะครับกะสิว่า ปักเสร็จก็สิเอากลับมาใส่เลย นี่ทุ่งนา ก็เดี๋ยวผมกะสิย่างไป เอากลับอยู่รถปูนกะ อีกไกลอยู่ครับ สองสามโลครับต้องย่างไป เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ธรรมชาตินะครับ บ้านนอกจั่งซี้แหละอยู่สุขสบาย ก็เดี๋ยว สิเอากลับมาใส่ดอกครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันเบิ่งเด้อย่างไกลเท่าไหนกะบ่เกี่ยงครับ คนมักหาอยู่หากิน กะเอาไม้ มานำ งูหลายครับ ผุนรถตัดอ้อย กะไปเอากลับมาแล้วเด้อครับ กะมาใส่ มาใส่ตามหมายเฮาปักไว้นะครับ นี่ ใส่ไปแล้วนะครับขั้นหนึ่ง แต่ตัวนี้เฮาใส่เฮาก็ต้องระวังกันแน่เด้อครับเดี๋ยวมันหนีบมือเอา กะใส่เวลาหลายอยู่ครับกะเดี๋ยว เดี๋ยวสิตัดภาพไปตอนที่ว่ามาหาหนูตอนกลางคืนมาละหนูรอบแรกนะครับผม นี่ไม้ปลาอ้อยครับ มือนี้ยังอีกยาวไกลครับผม ก็ใส่กับดักหนูเสร็จแล้วครับ มันก็มืดพอดีอะครับเดี๋ยวก็ ค่ำๆสักสามทุ่มก็สีมายามหนู ก็ สิท้ายมาให้เบิ่งอยู่ละครับ ว่าได้กี่โตกี่โตก็ ฝากติดตามกันนำเด้อ ก็ออกมายามหนูแล้วครับ สามทุ่ม บุญไฟกับ เป็นโรงงานอ้อยครับ หยุดปีใหม่เพิ่งเปิดมือแรก เดินเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่า มื้อนี้สิได้หนูกี่โต เบิ่งหลังแรก หลังแรกบ่ติดเลย ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวกะ เป็นหนูรุ่นๆครับ ได้แล้วเริ่มหมานหมานหมาน กะ อีกยังอีกหลายขั้นอยู่ครับ เอาเดี๋ยวเก็บใส่ถุง ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ เบิ่งหู้นี่ครับ เบิ่งมันย่านมันถือกติด มันเคลียร์ขี้ดินมากบ กลับหมดเลย โอ้โหคือมาโหดแท้ อันนี้ก็ นี่ก็เป็นป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยยังบ่ ป่าอ้อยยังบ่ติดเลย ยังได้อยู่โตหนึ่งอยู่เลยครับเดี๋ยวก็เบิ่งกันต่อไปครับ หาเบิ่งเรื่อยๆ ป่าอ้อยบ่ติดสักโตเลย แล้วเฮามา อย่าลืม พกหนังติ๊กมานำเด้อครับ ซอยเฮาได้ยามฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวถ้า ยามเช้า หรือถ้าผมออกมาเดี๋ยวจะรวมยอดว่าคืนนี้หรือมื้อนี้เฮาสิได้กี่โตนะครับ เดี๋ยวผมกะสิย่างกลับ ไปหม่องรถก่อนครับ หมดแล้ว ก็รอตอนเช้าอะครับ เพราะว่าผมย่างไกลผม มาหามายามบ่อยๆบ่ได้อะครับผม ก็เดี๋ยวตอนขึ้นก็ ลากันไปแค่นี้ก็นะครับเดี๋ยวไปพ้อกันตอนเช้า ก็ตอนนี้ก็เก็บกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้หนูมาสองตัวกับอีก แล้วก็ เทิงรถอีกตัวหนึ่ง มื้อนี้ได้สามตัวกับพ่อแกงอยู่ครับ กะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ tractor คนรถไถนำนะครับกะมื้อนี้ผมก็สิเอาหนูไปเฮ็ดแล้วครับผมกะขอตัวแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ